15 ประโยคเปลี่ยนความคิดลบเป็นบวก ที่จะทำให้ชีวิตคุณสดใสยิ่งขึ้น 1. ฉันอาจทำพลาด แต่ฉันสามารถเรียนรู้และเติบโตจากมันได้ 2. แม้ว่าสิ่งต่างๆ จะไม่เป็นไปตามแผน แต่ฉันก็ยังมีความสามารถในการปรับตัว 3. ฉันรู้สึกกังวล แต่ฉันสามารถเลือกที่จะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขได้ 4. ฉันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็รักและยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น 5. ทุกสถานการณ์มีด้านบวก ฉันเพียงแค่ต้องหามันให้เจอ 6. ฉันไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่ฉันสามารถควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้ 7. ฉันจะไม่ให้ความคิดลบมาบงการชีวิตฉัน 8. ฉันเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้ว ฉันจะผ่านเรื่องนี้ไปได้เช่นกัน 9. ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองได้ทุกเมื่อ 10. ฉันอาจรู้สึกท้อแท้แต่ฉันเลือกที่จะโฟกัสไปที่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น 11. ฉันรู้ว่าความยากลำบากคือส่วนหนึ่งของการเติบโต 12. ฉันเลือกที่จะเห็นความสวยงามในทุกวัน ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นอย่างไร 13. แม้ว่าฉันจะรู้สึกไม่ดีในตอนนี้ แต่ความรู้สึกนี้จะผ่านไป 14. ฉันจะไม่ยอมให้ความกลัวมาขัดขวางความสุขของฉัน 15. ฉันสามารถเลือกที่จะสร้างเรื่องราวที่ดีขึ้นให้กับตัวเองได้เสมอ และนี่คือ 15 ประโยคที่จะช่วยเปลี่ยนความคิดลบเป็นบวก หวังว่าทุกท่านจะได้รับแรงบันดาลใจ และพลังในการเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคในชีวิต อย่าลืมกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและคำคมดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตไปพร้อมกับความคิดบวก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ